สนับสนุนข่าวโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน แคปซูลใหม่ล่าสุดจากแคนาดา สนใจโทร 0856876161
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาโซทัชกรหงส์วิไลครับ คุณผู้ชมครับวันนี้บาโซมีอีกหนึ่งข่าวนะครับที่จะมาทำให้คุณผู้ชมนั้นลองเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงโคนม จากธรรมดาให้เป็นการเลี้ยงโคนมแบบอินทรีย์ ซึ่งได้ผลกำไรต่างกันถึง 4 เท่าด้วยกันครับ ซึ่งการทำฟาร์มโคนมแบบอินทรีย์แบบนี้ ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ แล้วนั่นคือการเลี้ยงสัตว์อย่างปลอดภัย ปราศจากสารตกค้างและสารปนเปื้อนยาอันตราย หรือว่าสารเคมีต่างๆ แล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ โดยปล่อยให้โคนั้นไปแทะไปเล็มหญ้าในแปลงที่ปลูกอย่างอิสระ กินพืชอาหารสัตว์ที่เป็นอาหารหยาบมากขึ้น เพื่อไม่ให้ความเครียด แล้วก็มุ่งสวัสดิภาพของสัตว์เป็นหลักครับ เปิดเผยจากว่าที่ร้อยตรีกิตตทัศน์จิตมนัสหัวหน้าแผนกฟาร์มอินทรีย์ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค บอกว่ากว่าที่จะทำฟาร์มโคนมอินทรีย์ได้นั้นต้องใช้เวลาปรับเปลี่ยนนานถึง 3 ปี เริ่มตั้งแต่สภาพพื้นที่สภาพแวดล้อมแปลงปลูกหญ้าอาหารรวมไปถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของโคนั้น ที่จะต้องมีการแบ่งพื้นที่ไว้ ปลูกหญ้าแบบเนเปียปากช่อง ก็ต้องเป็นการปฏิบัติตามเกษตรอินทรีย์ ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี อาหารอย่างอื่นที่ให้โคกินก็ต้องเป็นอาหารที่เป็นอินทรีย์เท่านั้นนะครับ อย่างรำที่ใช้เลี้ยงจะสั่งมาจากยโสธรที่มีใบรับรองของกรมวิชาการเกษตรว่าเป็นพืชที่ปลูกข้าวอินทรีย์ และการปรับเปลี่ยนในระยะแรกนั้น น้ำนมที่ยังได้คงเข้าสู่ระบบทั่วไปตามปกติ ต้องรอให้โคนมกินอาหารอินทรีย์ไปจนกว่าจะครบ 3 ปีครับ จึงมั่นใจได้ว่าเป็นนมอินทรีย์ของแท้และของจริง ถึงจะให้กรมปศุสัตว์เข้ามาตรวจสอบแล้วก็รับรองครับ และเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ปริมาณน้ำนมที่ได้จากฟาร์มอินทรีย์นั้น จะน้อยกว่าฟาร์มโคนมทั่วๆไปครับ ถึงขนาดครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียว แต่ต้นทุนการเลี้ยงก็ยังน้อยอยู่ดีอยู่ที่กิโลกรัมละ 11 บาท แล้วก็ขายได้สูงสุดกิโลกรัมละ 25 บาทครับ ซึ่งต่างจากการเลี้ยงทั่วไปนะครับที่มีต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 15 บาท แต่ขายได้แค่ 18 บาท 50 เท่านั้น พูดง่ายๆแล้วคือถึงจะได้ผลผลิตที่น้อยนะครับ แต่เมื่อหักต้นทุนแล้วนำไปขายก็จะได้กำไรที่สูงกว่าแบบเลี้ยงทั่วไปถึง 4 เท่า เห็นไหมล่ะครับว่าการปรับเปลี่ยนแบบนี้เริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรง แล้วก็นำวิธีแบบนี้ไปใช้เพื่อทำให้ลดต้นทุนและได้ผลผลิตที่สูงขึ้น รวมถึงยังมีมูลค่าราคาน้ำนมเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ